สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากธนาคาร UOB นะคะ
พวกเรามาจากธนาคาร UOB นะคะ เนื้อหาที่จะนำเสนอและโปรโมชั่นที่เป็นปัจจุบันของธนาคาร UOB นะคะ ธนาคาร UOB คือธนาคารพาณิชย์ชั้นนำระดับภูมิภาคที่มุ่งมั่นเสนอผลิตภัณฑ์คุณภาพและบริการชั้นเลิศแก่ลูกค้า นับตั้งแต่เมื่อปี 2478 กลุ่มธนาคาร UOB ประเทศสิงคโปร์เติบโตอย่างมั่นคง สู่เครือข่ายที่แข็งแกร่งในภูมิภาคเอเชีย ธนาคาร UOB มีสาขาและสำนักงานในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก อเมริกาเหนือ และยุโรปตะวันตก โดยการดำเนินการส่วนใหญ่อยู่ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้แก่ บรูไน มาเลเซีย อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ ไทย และเวียดนามนะคะ
โปรโมชั่นวันนี้นะคะ 1 สินเชื่อสำหรับลูกค้าใหม่ที่สมัครสินเชื่อบุคคล UOB Express รับกระเป๋าเดินทางขนาด 20 นิ้ว 2 บัญชีเงินฝาก บัญชีเงินฝากไม่ประจำ จุดสตาร์ทโอกาสดีๆทางการเงิน ทันใจรับดอกเบี้ยรายเดือนคล่องตัว ฝากถอนได้ไม่จำกัดครั้ง ดอกเบี้ยสูงสุด 1.5% ต่อปี ตั้งแต่บัตรแรกถึง 2 ล้านบาท 3 บัตรกดเงินสด เมื่อใช้บัตรกดเงินสด UOB Cash Plus ในการชำระเงิน สามารถแบ่งชำระ 0% ทุกชิ้นทางตะกร้า ระยะเวลา 3 เดือนที่แมคโครทุกสาขา เมื่อมียอดใช้จ่ายตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปต่อสลิปค่ะ
พูดต่อเลยเหรอ ต่อไปนะคะพี่ๆจะมีกิจกรรมมาให้เล่น น้องๆคนไหนสนใจ อยากออกมาเล่นไหมคะ ขอออกมาหนึ่งคู่ค่ะ
เกมที่เราจะเล่นนะคะคือเป่ายิงฉุบเป่า 5 ครั้งต้องชนะ 3 ใน 5 ถึงจะได้ของรางวัลค่ะ เอาเลยไหม เอาเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเริ่มเลยค่ะ หนึ่งสองสาม
1 2 3
หนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ได้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
1ค่ะ
สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องเลือกของรางวัลก่อนเลยค่ะ จะมีเป็นที่เปิดขวดกับแมสนะคะ เลือกได้สองอย่างค่ะ เอาที่เปิดขวดค่ะ ทำท่าแบบตัวนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนน้องอีกคนนึงไม่ต้องเสียใจเลยนะคะ มีให้เลือกอยู่ค่ะ เลือกได้หนึ่งอย่างค่ะ โอเคค่ะคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ